สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาลงแม่น้ำโขงครับ ไหลมองครับผม มาลุ้นกันครับว่าสิหมาน มากับไอ้ชินครับผม ครับ พัดเย็นดีครับ บรรยากาศเย็นๆ ครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หมาน ทางสั้นครับผม ไอ้ชินครับ ไปครับ ถ้าลุ้นนำกัน สิหมานบ่ บรรยากาศยามแลงครับผม ลมฟอง 40 องศา ลุ้นนำกันเลยครับผม สิหมานบ่ งานไหลมอง ไปเนาะ ล่องเรือมาครับผม เป็นแจ้งครับ บรรยากาศครับ วัดรอบเฮาแล้วครับพี่น้องครับ ไปครับ หาลุ้นกันครับผม ไปหมานบ่หมานครับ แล้วข้างบนเป็นร้านอาหารครับผม ยามแลงๆ ครับ พากันว่ามากินเบียร์ครับ ชมวิว วิวโขงครับ เราสองมาแล้ว บรรยากาศครับ ยามแลง พระอาทิตย์กำลังตกครับผม มาแล้วแจ้งครับผม มากับทีมครับ ลุ้นกันว่าสิหมานบ่ พระจันทร์กำลังขึ้นครับผม บรรยากาศแจ๋วแหววแล้ว กลางน้ำครับผม หมาน มันหมานพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาใหญ่บ่ ลุ้นกันบาดเดียวเลยครับผม ยังเครื่องดัง นะครับผม มาลุ้นนำกันครับ หมานครับผม กินมันหมานแน่พี่น้อง ไปทุ่นเนาะอยู่ครับ นี่มันเข้าฝั่งนะครับ เราบอก แล้วกิน ได้เวลาเก็บแล้วครับ มาแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับ มาแล้วพี่น้อง <coughs> หนึ่งแต้ม พี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มครับ อ้วนครับ โอ้ ส่ำฝ่ามือนี่ครับ แต้ม ปลามันอยู่น้ำลึก แสดงว่า ลุ้นกันต่อครับ ครับ <laughs> ปลาเทศบาล โอ้ ปลาเทศบาลก็มาแล้วครับ เดี๋ยวปลาไปตู้ใหญ่ก็มาครับ แต้มสองครับ
มาสองคนสองตัว
ก็คือนะ แต้มสองครับ มาแล้วครับ ปลาเวียนไฟครับผม สอง ลุ้นกันต่อครับ แต้มสามครับผม ปลาเวียนไฟครับ สดๆ ครับ ไปต่อครับผม ครับพี่น้อง แต้มสี่ สี่แต้ม ลุ้นกันต่อครับ แต้มห้ามา ห้ามา ห้าแต้มนะครับ ต่อครับผม แต้มหกมาแล้วครับพี่น้อง ปลาอยู่กลางโขงเลยครับ อีกแล้ว แต้ม นี่ ปลา 6 เซนครับ แล้วพี่น้อง แต้มเจ็ดครับ เจ็ดแต้มก็มา เดี๋ยวตัวใหญ่ก็ตามมาครับ พาลุ้นกันครับผม มาแล้วครับ เก้า แต้มเก้า เห็นบ่ได้ปลดอยู่ครับ ออกกลางโขงแล้ว โอ้ บักเน่ตัวนี้
โอ้ ไส้ขาด ว่าอยู่
เรียบร้อยแล้ว ของลุงหิน ไส้ขาดแล้ว
ขาด
เออ งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ไส้ขาด ไส้ขาด เรียบร้อย หมดแล้วครับ สุดแล้วพี่น้องเอ้ย สรุปผลงานเลย สรุปผลงานกลางแม่น้ำโขงเลยครับ กินได้เลขสวยครับ เลข 9 ครับ 9 แต้มครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยสู่สุคนเด้อครับพี่น้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม